ไอคนที่ชอบดับฝันหรือดับไฟคนอื่นเนี่ยมึงทำไม่ได้หรอกเขาไม่ได้ผิดอะไรนะเพราะว่าเขาคิดว่าเราทำไม่ได้แค่นั้นเลยไม่มีอะไรนอกเหนือจากนั้นแล้วเราล่ะคิดว่าเราทำได้ปะเมื่อไหร่ที่เราเก็บความคิดของเขามาเป็นของเราแล้วเรามานอยอะจังหวะนั้นมันไม่ใช่ความคิดเขาแล้วนะมันกลายเป็นความคิดเราแล้วนะเออว่ะเราน่าจะทำไม่ได้แหละคิดทบทวนดูแล้วเออจริงอย่างที่เขาพูดว่ะหลายข้อมากเลยกูทำไม่ได้แน่ๆเลยดังนั้นเราก็เลยเชื่อไม่ได้เชื่อเขาแต่เราเอามาคิดแล้วเราเชื่อตัวเองต่างหากเราจึงไม่ทำการที่เราไม่ได้ทำนั่นคือความผิดของเราความคิดของเราสะท้อนตัวเราความคิดของเขาสะท้อนตัวเขาความคิดของเขาที่เชื่อว่าเราทำไม่ได้คือสีม่วงและเราดันเออจริงว่ะกูทำไม่ได้จริงๆอย่างที่เขาว่าว่ะคุณสมบัติกูไม่ได้จริงๆว่ะแล้วกูดันไม่ได้คิดว่ามีทางออกอื่นอีกไหมในการแก้คุณสมบัติที่มันเป็นไปไม่ได้มีอะไรที่มาแก้ได้บ้างกูไม่ได้คิดดังนั้นเท่ากับว่าความคิดของกูกับมึงคนละชุดความคิดนะอันนั้นความคิดของเขาก็ยังเป็นความคิดของเขาความคิดของเราก็ยังเป็นความคิดของเราแต่บังเอิญมันคิดเหมือนกันผลลัพธ์จะออกมาเหมือนกันทำไม่ได้และทำไม่ได้เพราะคุณคิดเหมือนเขาแต่ถ้านี่คือความคิดของเขาแต่คุณคิดอีกแบบนึงอะปล่อยให้ความคิดของเขาเป็นของเขาต่อไปเอามาทบทวนไม่ได้จริงหรอทำไมจะไม่ได้อะเพราะอะไรถึงไม่ได้และถ้าไม่ได้ตรงนั้นตรงนี้แก้ยังไง เราคิดไม่เหมือนเขาแล้วเห็นปะดังนั้นถ้าเรามีเวที่เราไปได้เรามองว่ามันเป็นไปได้อยู่นะมันมีสิ่งที่มันมองไม่เห็นแต่กูมองเห็นน่ะมึงไม่ได้รู้จักกูดีเท่าตัวกูเองกูมีคุณสมบัติบางอย่างที่มึงไม่รู้ความคิดของเขาไม่ผิดอะไรเลยปล่อยให้มันเป็นของเขาไปแล้ววางลงซะแล้วคุณเอาความคิดของคุณเนี่ยตั้งดังนั้นคุณจะไปด้วยความคิดอันนี้ไม่ใช่ความคิดของเขาผลลัพธ์จะเปลี่ยนต่อเมื่อคุณคิดไม่เหมือนเขาปะเหลือแค่คุณไปลงมือทำตามความคิดที่คุณคิดคุณแค่เอาออกมาเป็นรูปธรรมจบสุดท้ายทำได้หรือไม่ได้เดี๋ยวคุณได้รู้เองมนุษย์แม่งไปดาวอังคารได้นักวิทยาศาสตร์ไปเจอจักรวาลที่สองที่สามไปแล้วไหมไกลแค่ไหนแม่งยังไปได้เลยแล้วทำไมอ่ะเรื่องบนโลกเนี้ยกูจะทำไม่ได้เลยมันจะเหนือความเป็นกูไปได้ไงวะอยู่ที่ว่ามึงทำสุดหรือเปล่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นแม่งไม่จริงเพราะความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามแม่งอยู่ที่นั่นเพราะมึงต้องพยายามต่อไปจนกว่ามึงถึงสำเร็จถ้ามึงจะสำเร็จได้ต่อเมื่อความพยายามมึงมากพอถ้ามันไม่มากพอมึงไม่มีทางสำเร็จหรอกมันไม่สำเร็จก็ถูกต้องแล้วกูต่างหากที่จะกำหนดตัวเองว่ากูเกิดมาวันนั้นกูเลือกไม่ได้ใช่แต่วันนี้ชีวิตกูขากูเท้ากูมือกูป่ะงั้นทำไมเราต้องปล่อยให้ความคิดเขามาครอบงำความคิดเราอะเราก็จงเคารพว่าความคิดของคุณก็ถูกนะเคารพเขาแล้วก็วางมันลงเราอย่ามาใส่ใจเยอะยิ่งใส่ใจเยอะเท่าไหร่คุณจะยิ่งเจ็บเท่านั้นดังนั้นใครที่ติดปมความเป็นพ่อแม่ที่ถมถุยกูมาทั้งชีวิตเลิกคิดแบบนั้นซะพ่อแม่ก็ยังเป็นพ่อแม่ต่อไปนั่นแหละแต่พ่อแม่ไม่ใช่เจ้าชีวิตเนาะใครที่มีปัญหานะคะอยากจะเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองและคนรอบข้างก็ทักเข้ามาคุยกับนิกกี้ได้นะคะที่ไลน์แอดบนกระดานเนาะใครที่อยากจะสมัครเรียนนะก็สมัครเรียนได้เหมือนกันนะเรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกการสร้างวินัยเชิงบวกรวมถึงสร้าง อี เอฟ ให้ลูกนะให้สมองเขามีคุณภาพ